กราบสวัสดีครับวันนี้ก็ มารีวิวถ่าย การฝึก บินโดรนเหมือนเช่นเคยเป็นวันที่สองนะครับบริเวณท้ายมอพุเตยนะครับเนาะ พี่น้องนะครับเห็นคลิปนี้อยู่นะครับหรือว่าเห็นช่องใน YouTube นี้พี่น้องอยาก จะติดต่อโดรนไปบินในงานต่างๆพิธีการต่างๆนะครับจะเป็นงานบวชงานรถแห่ งานหมอลำซิ่งหมอลำกรก็ติดต่อได้นะครับที่หมู่สิบสองตำบลพุเตยอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์ ครับทีมงานป๋าจอนได้มา ถ่ายรีวิวอยู่ที่ท้ายมอนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่สองสุดยอดครับวันนี้เอาตัวใหญ่มาเล่นนะครับเนาะเอาตัวใหญ่มาเล่นนี่ครับบริเวณบริเวณฝึกบินโดรนอยู่ที่ท้ายมอพุเตย
นะครับ
อันนี้ตัวใหญ่ใช่ไหม
ครับ
โอ้ตัวนี้ ทันสมัยเลยเนาะ อันนี้เป็นอะไรครับ
จอครับ
จอบังคับหรือจอเรดาร์มั้ย
จอบังคับครับ
จอบังคับ อันนี้ต้องผู้เชี่ยวชาญจริงๆนะนี่เนาะ
Home point updated.
นี่ครับตอนนี้ เป็นฝึกบิน วันที่สองนะครับที่เราได้มาฝึกบินอยู่ที่ท้ายมอ นะครับนี่คือตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวนี้ไอ้คุณภาพเนี่ยแน่นอนใช่ไหม ไปแล้วครับพี่น้อง นิ่มนะครับไปแล้วครับบินไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ โอ้สวยงามมากเลยพี่น้อง ดูนะครับ ช้าได้เร็วได้ใช่ไหม
ได้ครับ อันนี้ช้าสุด
ถ้าถ่ายงานนี่สุดยอดเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
เพราะว่ามันตัวใหญ่แล้วที่นี้ดูแล้วว่ามัน ภาพมันจะคมชัดดีอ่ะ อันนั้นใช่ไหมตอนนี้มันกำลังบินอยู่ใช่ไหม
ครับ
อันนี้คือจอเรดาร์นะครับ จับภาพไม่ต้องใส่แว่น ดูนะครับนี่ตอนนี้กำลังบินอยู่ในท้องฟ้าอยู่ อ๋อ มาแล้วครับ บินมาแล้วบินมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว ใจอย่าลืมนะครับ พี่น้องเห็นชิปนี้อยู่นะครับ อยากจะให้ไปบินในงานโดม งานถ่ายทอดหรือว่าจะไปเก็บภาพมุมสูงมุม แคบมุมต่ำนะครับได้ทุกๆงานเลยครับตอนนี้กำลังบินลองดู ยังไม่ได้ปีดนะครับยังไม่ได้ speed ถ้า speed เนี่ยจะดังแป๊ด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 
ตัวนี้ไม่ค่อยดังเท่าไหร่
ตัวนี้มันนิ่มใช่ไหม
ครับ ตัวนี้มันนิ่มเพราะว่ามัน มันต้อง งานเงียบอะครับ เวลาเราถ่ายเนี่ยเสียงดังไม่ได้อย่างเงี้ย
อ๋อ นี่แหละครับ
เนี่ยปรับกล้องมันก็ปรับขึ้นลงได้
อืม โอ้ภาพมุมสวยจริงๆนะครับ ถ้าเราจะถ่ายทำยังไงเนี่ย
ก็กดกดอัดเนี่ยครับ
โอ้กดอัดวิดีโอเลยใช่ไหม
กดอัดวิดีโอเลยครับ
มันก็จะเก็บไว้ใน memory ใช่ไหม
ใช่ครับมันมี memory ในในตัวตัวโดรนแล้วก็ในในในรีโมทก็มี
อืม ทีนี้เราก็เอาไปตัดต่อ
ใช่ครับ
แล้วก็อัดลงใน YouTube ใน แกลเลอรี่ไว้
ใช่ครับ มันสามารถบินเองได้นะอย่างผมบังคับให้มันบินเอง
บังคับให้มันบินเอง
ครับ ปึ๊บ เนี่ยมันก็จะบินไปแล้ว
คนนี้ตั้งไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเนี่ย มันจะบินของมันเองบินวน แล้วก็กดแล้วกดถ่ายอย่างเดียว
อืมเราไม่จำเป็นจะต้อง
ไม่จำเป็นต้องบินเอง
โอ้ตัวนี้แน่นอนเนาะ ตัวใหญ่เนี่ย
ผมจะผมจะลอดต้นไม้ไปแล้วมันพลาดไปหน่อย
<laughs> ครับตอนนี้กำลังฝึกบินอยู่นะครับ ฝึกบินฝึกบิน
จนกว่าเราจะสั่งหยุด
ฮะ
จนกว่าเราจะสั่งหยุดมันก็บินวนมันไง
อืมเอาเดี๋ยวมันเชื่อมเข้าโทรศัพท์ด้วยหรือน่ะ
ไม่ไม่อันนี้ผมเปิดไลฟ์สดอย่างเดียว
โอ้มันหมอ
เนี่ยเราก็นั่งดูไปเราจะเอาบินวนแค่ไหนให้หยุดเพื่อก็กด
โอ้
stop แค่นั้นเอง มันก็ลอย
ตอนนี้กำลังฝึกบินโดรนอยู่ที่ท้ายมอนะครับ ตอนนี้ไม่รู้หายไปไหนดึงกลับมาหน่อยดิอยากเห็นอีกแล้ว มาแล้วครับบินมาแล้วโอ้โหนิ่มจริงๆนะครับตัวนี้ สวยงามมาก มาแล้วครับมาที่เป้าหมายแล้วมาที่เป้าหมายสนามบินจะลงแล้วครับ โอ้ ครับตัวนี้สวยมากนะครับ ไปแล้วต่อไป อันนั้นมีไฟเนี่ย
มีครับ
ไฟกระพริบอ่ะ
ถ้ากลางคืนก็มีไฟติดไฟใต้ท้อง
ใต้ท้องมีอีก
มีครับ
แล้วครับ โอ้ตัวนี้น่าเล่นจังแพงที่ท่าตัวเนี้ย
หมื่นกว่าบาทก็มีครับ
ตัวเนี้ย
มีครับ
น่าเล่นนะ ดูแล้วมัน
แต่ว่ามันจะต้องจะมันต้องต่อโทรศัพท์
เชื่อมเข้า Wi-Fi เลย
อ่าบลูทูธครับ
บลูทูธ ระบบเชื่อมบลูทูธ
แล้วนี่มันมีระบบเอ่อหลบหลีกด้วยครับถ้าเกิดใกล้ใกล้ กันชนอะพูดเหมือนกันชนถ้าเกิดเราตั้งได้ว่า ถ้าใกล้เข้าไปใกล้อ่ะมันมันจะหยุดเอง
เขาเรียกอะไรในตัวของมันเลนเซอร์เสียงอะไร
มันเป็นเซ็นเซอร์ครับ
เป็นเซ็นเซอร์ใช่ไหม
ครับ
แล้วมันจะออกมาเอง
เนี่ยมันจะเตือนแล้วเนี่ยว่าใกล้
โอ้สีแดงๆนะ
ครับถ้าใกล้มากๆมันหยุดเองเลยผมตั้งไว้ให้มันหยุด
อืมอันนี้ต้องไม่ต้องกลัวชน
ไม่ ไม่กลัวครับ อันนี้มันเอาไว้ทำงานมันมันต้องปลอดภัยครับ เนี่ยที่ที่ผม แนะนำก็คือตัวแบบเนี้ย อันนี้ก็เรียกโดรน จี พี เอส
อ๋อโดน จี พี เอส
อ่าครับ
นิ่งแล้วครับตอนนี้ถ้าถ่ายจะนิ่งอย่างนี้ไหม
ได้ก็มันอยู่ได้นี่เมื่อผมบินไป บินได้ประมาณ สามสิบกว่านาที
ตัวเนี้ย
ครับก้อนเดียวแบตก้อนเดียวอ่ะ
โอ้แบตก้อนเดียว เอาลงสักหน่อยดิเอามาลงโชว์หน่อยดิ เอามาลงสนามหน่อยแล้วก็บินต่อเอาเลยเก็บภาพ มาแล้วครับตอนนี้จะล่อนลงนะครับว่ามันจะนิ่มขนาดไหน มาแล้วครับมาแล้วโดมมาแล้วโดมถ่ายภาพนะครับ มุมสูงมุมต่ำได้ทั้งนั้นบินมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้วใกล้ๆแล้วครับนี่จะลงสนามแล้วครับ เสียงดังปี๊ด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 โอเค เอา บินอีกรอบสองตอนเมื่อกี้นี่ ทำลงนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปอีกแล้วครับดูกล้องมีกล้องหน้านะครับกล้องนี่สวยมากนะครับเลนสูงมุมสูงไปแล้วครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ผู้บังคับการบิน บินโดมอยู่ที่ท้ายมอเป็นวันที่สองครับตัวนี้เป็นตัวใหญ่ มีตัวเล็กอีกตัวนะครับ มีทั้งเล็กทั้งใหญ่ เห็นแล้วครับ ล่อนอยู่ทางมาฟ้า ไปไปไปสูงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วครับ มองแทบไม่เห็นแล้วมันอยู่ไกล ความสวยความนิ่มความละเอียดใช่ไหม
ใช่ บางคนเขาก็บินแค่ถ่ายแต่บางคนเขาก็ต้องการแบบมุมสวยๆเงี้ยแบบ อ่าขึ้นไปปุ๊บกล้องต่ำลงเงี้ยอย่างเงี้ย มองตามภาพเพราะกล้องมันไม่มันไม่ไม่หมุนเองนะเราต้องใช้มือหมุนนะกล้องขึ้นลงครับ
อ๋อ ต้องใช้เทคนิคอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับ เนี่ยกล้องเมื่อ หมุนไปปุ๊บเราอยากเห็นวิวด้านข้างอ่าเราก็ต้องแพนหมุนไปด้วยก็แพนขึ้นไปด้วยอ่าอย่างเงี้ยครับ หรือว่าหันมางี้ อยากจะเอาลงเนี่ยเราก็ต้องเอากล้องลงมาด้วย
อื ม
เพราะคนทั่วไปเขาจะไม่ไม่ปรับกล้องเลยไม่ค่อยปรับกล้อง
อืม
มันก็ต้องฝึกเหมือนกัน
อืม ไม่ใช่ฝึก
ฝึกทุกอย่างนะครับทุกอย่างต้องฝึกหมด
อืม
แต่จะให้มันสวยมันยังไงมันก็ต้องฝึกครับ เนี่ยถ้าเป็นมุมเนี้ยมันก็ต้องลงมาเงี้ย หรือว่าขึ้นไป ให้มันสวยเงี้ย
อื
หมุนหมุนด้วยหมุนด้วยหมุนด้วยอะไรเงี้ย
ม อืม
หมุนแล้วอยากให้ขึ้นด้วยสูงอะไรเงี้ย
โอ้โหเห็นท้องนาสวยมาก
ครับ อันนี้สูงไม่เยอะครับปกติมันได้สูงเก้าสิบเมตรหนึ่ง
สูงเก้าสิบเมตรใช่ไหม โอ้โหสูงมากครับแทบมองไม่เห็นเลยเนาะ
เนี่ยเก้าสิบเมตร
นี่เก้าสิบเมตรใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเนี่ยเก้าสิบเมตร
ตัวนี้เป็นตัวฝึกบินนะครับตัวเมื่อวานนะครับเนี่ยไปแล้วครับ นิ่มเหมือนกันนะครับตัวนี้เสียงดังไพเราะเพราะพริ้ง ไปแล้ว มีกล้องเหมือนกันใช่ไหมตัวเนี้ย
นี่ครับ
แจ่มเหมือนกัน
ครับ
โอเค แต่แท่นบังคับต่างกันเนาะ ตัวนี้จะจะดูดูดูในจอหรือดูตรงไหนเนี่ย
ดูในแว่นครับ
ดูในแว่นใช่ไหม ไปครับ อืมไปแล้วอันนี้ตัวเล็กหน่อยนะครับแต่กภาพแจ๋วเหมือนเช่นเคยนู่นไปต้นไม้แล้วนู่น การฝึกบินโลดโผนอยู่ที่ท้ายมอพุเตยนะครับ อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นู่นตีลังกาได้ด้วยคักบอบังในนี่ไปแล้วครับ สนใจอยากจะไปถ่ายงานก็ติดต่อได้นะครับ พุเตยพุเตยมีเจ้าเดียวเจ้าเดียวใช่ไหม น่าจะมีเจ้าเดียวเนาะ
ไม่มีใครเล่น
ไม่มีใครเล่นไม่มีใครเขาสนใจ บางคนเขาไม่เข้าใจนะครับพี่น้องเห็นคลิปนี้อยู่ก็ดูนะครับ กล้องแสงเลนเซอร์อย่างดีนะครับแจ่มไม่ต้องกลัวตัวนี้ตีลังกาได้แป๊บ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 เดิน มาแล้วมาแล้วเมื่อวานถ่ายไปช็อตหนึ่งแล้วนะครับไอ้ตัวนี้แต่วันนี้มีตัวใหญ่มาถ่ายให้ดู ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อืม ไปแล้วบินตีลังกากลับไปกลับมาแล้วครับตอนนี้กำลังฝึก ฝึกบินโดมนะครับฝึกบินโดม อยู่ที่ท้ายมอพุเตยสนามตลาดนัด ไปแล้วครับไปแล้วนู่น ไม่กลัวต้นไม้นะไอ้ตัวนี้ ไปแล้วดังปี๊ดปี๊ดแล้วครับ โอ้สวยจริงๆ